ไม่ใช่แค่ลือ ดาด้าคอนเฟิร์มสถานะ นานาเว หย่าแล้วจริง ข่าวใหญ่สะเทือนไทม์ไลน์วันนี้ต้องยกให้เรื่องของ นานาไรบีนาที่โดนรวบตัวคาบ้าน คดีฉ้อโกง 195 ล้านบาท แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องคดีว่าพีคแล้ว เรื่องผัวเมียพีคกว่าจ้า เพราะล่าสุดนะคะเพื่อนซี้อย่างดีเจดาด้าออกมาแฉหมดเปลือกกลางรายการ ข่าวแหกโค้ง ว่าข่าวลือที่บอกว่านานาหย่ากับเวย์ไทเทเนียมนั้นคือเรื่องจริง แถมหย่ากันมาเป็นปีแล้วด้วย ดาด้าเผยนะคะ รู้เรื่องหย่านานแล้วแต่พูดไม่ได้ ดาด้าบอกว่าเรื่องนานากับเวเลิกกันเนี่ย รับรู้อยู่แล้ว รู้มาเป็นปี เป็นเรื่องธุรกิจ ก่อนจะอัปเดตให้ฟังว่าได้คุยกับนานาล่าสุดตอน 10 โมงเช้าวันนี้เอง นานาใช้เบอร์เจ้าหน้าที่โทรมาตอนกำลังนั่งรถตู้ไปกับตำรวจ เสียงคือสั่นเครือเหมือนร้องไห้บอกว่าไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ต้องใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่ ซึ่งดาด้ายอมรับแบบแมนๆว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย โดนไปจุกๆ 3 ล้านบาท ตอนแรกจ่ายไปเพราะจะทำธุรกิจอย่างหนึ่ง แต่นานาดันเอาเงินไปใช้อีกอย่าง เข้าใจหัวอกเจนนี่เลย ตอนนั้นยังแอบคิดว่า เอ๊ะ หรือเอาเงินเราไปจ่ายดอกเบี้ยคนอื่นปะวะ แต่ถึงจะโดนไปหลายล้านนะคะ แต่ดาด้านั้นประกาศชัด หนี้ส่วนหนี้ เพื่อนส่วนเพื่อน เรื่องเงิน 3 ล้านก็ให้ทนายความคุยไปตามกฎหมาย แต่ว่าความเป็นเพื่อนยังไม่ตัดนะจ๊ะ แยกแยะได้ สตรองเวอร์ เรียกได้ว่าขอให้เรื่องราวนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านได้ตระหนักถึงความเสี่ยงในการทำธุรกิจ การบริหารความไว้ใจ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบในทุกๆด้าน เพื่อให้เราจะได้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะ